วันนี้มีเหตุการณ์ให้ต้องติดตามกันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะจริงๆวันนี้เรื่องของอส.ปืนโหดก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่เอาจริงสะเทือนใจมากๆแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองดูภาพจากวงจรปิดตอนที่อส.ก่อเรื่องหน่อยก็ได้อย่างที่ทราบนั่นแหละคุณผู้ชมฮะเพราะตัวของอส.รายนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่มีใครได้เจอในอัครพลถูกไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พามจำนงเพราะว่าเพรกลับไปในวันที่เกิดเรื่องสิ่งที่มันสะเทือนใจที่สุดเนี่ยก็คือสองสามีภรรยาเดี๋ยวขึ้นผังตัวบุคคลให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวของสองสามีภรรยาเองเนี่ยที่เกิดเรื่องในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเธอต้องเสียชีวิตเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเธอพาลูกเนี่ยมากินวันเกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอผังตัวบุคคลขึ้นจอด้วยครับ
ค่ะ
ว่าใครเป็นใครนะฮะ ผังรายชื่อเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมคงทราบเนี่ยนะฮะว่าตัวของพี่สิทธิพงศ์กับคุณอรชรพาน้องแชมป์กับน้องเชียร์ฝั่งขวามือมางานวันเกิดแล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดใจเกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างที่บอก ตัวของอส.ก็คืออัครพลเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวโดนคุมเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีใครเห็นหน้าค่าตากลับมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับวันนี้สมควรที่จะต้องเห็นหน้าเขาและเดี๋ยวจะบอกนี่ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาท่านจะเงียบอีกสักกี่วันครับ ดูหน้าของฆาตกรโหดรายนี้หน่อยได้ไหมวันนี้สภ.หาดใหญ่คุมตัวอัครพลพามจำนงคนนี้เลยฮะผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาก่อนที่เขาจะขึ้นรถควบคุมตัวเขายกมือไหว้หนึ่งครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าคนในร้านมีบาดเจ็บหนักคือเจ๊เจ้าของร้าน
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบถ้าเทียบกับภาพผังที่เกิดเหตุที่เราชี้ลูกศรในร้านจริงๆเนี่ยใครเป็นใครเจ๊เจ้าของร้านขนาดนี้ตาเธอบอดทั้งสองข้างนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะมันยิงเธอเข้าที่เบ้าตาแล้วเจ๊เจ้าของร้านถ้าคุณผู้ชมจำได้นั่นก็คือเจ๊ภาวนาเจ๊ภาวนาคือคนที่พยายามโดนยิงนัดแรกขยับกายขึ้นมันยิงต่ออีก2กับ3และวันนี้ถามว่ามีอะไรจะพูดไหมอยากให้ฟังเสียงเขาเต็มๆและเปิดหน้าเต็มจอให้ดูหน่อยฮะเมื่อผู้บังคับบัญชายังไม่โผล่กันออกมาเลยฮะ
พี่โดนครับพี่อยากขอโทษ
มีอะไรอยากบอกกับครอบครัวผู้ตายไหมตอนนี้
ผู้เสียชีวิตไหม
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษครับ
พี่ทำไปตอนนั้นเป็นไงเมาบันดาลโทสะ
ตอนนั้นเมาไหม
ไม่บันดาลโทสะครับ
หรือยังไง แล้วทำไมต้องยิงกันขนาดนั้น
ปมมันเรื่องอะไร
ผมอยู่ในสำนวนการสอบสวนมาแล้วครับ
เรา มีความเจ็บแค้นกับเจ้าของร้านเหรอฮะเห็นต้องไปยิงซ้ำอ่ะพี่
เขาทำอะไรให้เราเจ็บแค้นพี่
อยู่ในสำนวนหมดแล้วครับ
ฮะ
อยู่ในสำนวนการ
เราจะไม่ไปยิงเขาจนตายขนาดนั้นอ่ะ
อยู่ทุกอย่างในสำนวนการสอบสวนหมดแล้วครับ
จ่ายเรื่องเก็บโต๊ะไหมพี่ที่ว่าเขาเก็บโต๊ะพี่ก่อนเลย
แต่ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่
จะฝากข้อโทษไล่ไปถึงญาติผู้ บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไหมครับ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับขอโทษสำหรับทุกสิ่งครับผมยอมชดใช้กรรมนะครับ พอแล้ว
ผู้ชมครับนี่ฮะนาทีสุดท้ายก่อนจะไปอยู่ในเรือนจำนะฮะ หวังว่าผู้บังคับบัญชาจะไม่ใช้ตำแหน่งประจำตัวเองนะฮะมาประกันตัวลูกน้องแบบนี้นะฮะ
จ่ายเรื่องเก็บโต๊ะไหมพี่ โต๊ะพี่ก่อนเลย
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเอาจริงบางคนอาจจะถามผมว่าเอาทำไมต้องมวยแต่ไปนั่งจี้ผู้บังคับบัญชาคุณผู้ชมครับเรื่องนี้สำหรับผมว่าคนทำข่าวและคนดูข่าวอย่างพวกท่านมันไม่ใช่เรื่องเล็ก
จะฝากข้อโทษไล่ไปถึง
ค่ะ
อส.คนนี้ไปเอาปืนซึ่งเป็นอาวุธที่ต้องใช้ปกป้องประชาชนคำถามคือปืนเนี่ยอส.น่าจะมีประจำกาย
ค่ะ
แล้วคำถามคือพฤติกรรมของอส.คนนี้เขาเป็นคนขับรถให้นายนะฮะ นายคนนี้ พอจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใครแต่นายก็ไม่แสดงอะไรออกมาเลย คำถามก็คือก่อนจะเกิดเรื่อง ย้อนวงจรปิดตอนเขาขี่รถออกมาหน่อยได้ไหมตอนที่เขามานั่งที่ร้านคนเดียวเพราะวันนี้เขาขอโทษ
ค่ะ
แต่คำขอโทษของเขาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม พ่อกับแม่ตายในร้านอาหารลูก2ชีวิตต้องกำพร้าเด็ก12กับเด็ก6ขวบเจ๊เจ้าของร้านคุณผู้ชมครับโดนยิงเข้าที่เบ้าตาทั้งสองข้างวันนี้เจ๊เจ้าของร้านเขามองไม่เห็นที่มันบีบหัวใจที่สุดคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบเพราะคำขอโทษเขายังไม่พอฮะกับสิ่งที่เขาเป็นคำถามก็คือพฤติกรรมนิสัยการเบิกจ่ายอาวุธผู้บังคับบัญชารู้ไหมเพราะเขาเป็นคนที่ถูกย้ายนะฮะถูกไหมเมย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาถูกย้ายไปประจำที่
คือตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ที่ทางด้านของสงขลาแล้วก็เหมือนถูกมาช่วยราชการที่ขออภัยช่วยมี ประจำอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาแล้วก็ถูกย้ายมาช่วยราชการคือขับรถให้นายที่สงขลาค่ะ
คำถามคือนายเรียกใช้แล้วคนคนนี้อย่างที่บอกพกปืนมานั่งกิน
ค่ะ
นะฮะครอบครัวคือสีเหลืองแล้วหลังจากนั้นผมคงไม่ต้องทวนขอกลับมาตรงนี้ วันนี้ ทีมข่าวเตรียมเพจ ของเจ้านายเขาไว้หน่อยผมนี่ไม่เรียกว่าเจ้านายไม่ได้ขอโทษด้วยความเคารพต้องเรียกว่าผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
เราพยายามติดต่อผู้บังคับบัญชาว่าถึงเวลาหรือยังพวกคุณต้องไปดูว่าอสคนไหนเป็นอันตรายกับสังคมอสอย่าโกรธกันนะหลายครั้งช่อง8ชื่นชมอสท่านเป็นคนดีของสังคมเสียสละไม่มีอสสังคมก็ลำบากแต่ก็ต้องยอมรับมันมีอสกร่างแล้วเคสนี้มันหนักหน่วงเกินกว่าจะรับเพราะมันไล่ยิงคนแบบป่าเถื่อนมาก
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเปิดเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาให้ผมหน่อยล่าสุดเราพยายามติดต่อผู้บังคับบัญชาของเขา2คน ไม่ใช่เจ้านายเขามั้งแต่เป็นผู้บังคับบัญชาเพื่อจะถามว่า
ค่ะ
พฤติกรรมเขาทำไมโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ขนาดนี้ เราโทรศัพท์ไปยังนายเอกยังอภัยณสงขลาเป็นนายอำเภอหาดใหญ่ปรากฏว่าท่านนายอำเภอก็ไม่รับสายเราโทรศัพท์ไปหาปลัดนะครับ
ค่ะ
ปลัดอำเภอคุณกิตติพงษ์ชุมมิ่ง เราทักแนะนำตัวว่าเรามาจากช่อง8ลูกน้องคนนี้เป็นยังไงล่ะครับเขาบอกฮัลโหล แล้วตัดสายทิ้งฟังเสียงหน่อยฮะ
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับปลัดครับจากช่อง8นะครับ ครับปลัดครับวันนี้ปลัดไปงานศพที่วัดป่าบอนต่ำด้วยไหมฮะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ผมได้ยินเสียงไม่ชัดใช่ไหมฮะเพลงอีกรอบสิเพลเบิลรอบสอง
ครับสวัสดีครับปลัดครับจากช่อง8นะครับ ครับปลัดครับวันนี้ปลัดไปงานศพที่
ทีมงานต้องเอาเสียงคำว่าฮัลโหลขึ้นมาด้วยสิเขาฮัลโหลคำแรกได้เสียงหรือยังเอาเสียงเขาชัดๆ
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับปลัดครับจากช่อง8นะครับ ครับปลัดครับวันนี้ปลัดไปงานศพที่วัดป่าบอน
คุณผู้ชมครับ คนหนึ่งก็ไม่รับสายเข้าใจว่าภารกิจวุ่นอีกคนหนึ่งพอฮัลโหลแล้วรู้ว่าเป็นสื่อเงียบแล้วตัดสายทิ้งเปิดหน้าคนร้ายขึ้นมาอีกรอบฮะ
อืม ค่ะ
คำถามก็คือ คุณขับรถให้ใครเหรอครับ แล้วลูกพี่คุณไม่คิดจะออกมาพูดอะไรสักนิดหนึ่งเหรอว่าลูกน้องไปทำอะไรการปฏิบัติงานการเอาปืนออกไปข้างนอกควบคุมกันยังไง ผมพูดเพราะผมสงสารเด็กอันนี้พูดจากใจข่าวนี้มีอารมณ์ที่สุด โกรธแทนเด็กสองคนต้องมากำพร้า หัวหน้าเขาเงียบกริบโทรศัพท์ไปก็ตัดสายทิ้ง ต้องพูดนะครับเบิกจ่ายปืนยังไงเพราะวันนี้สังคมเรียกร้องผู้บังคับบัญชาต้องตอบฮะคำถามแบบนี้
ค่ะ
ล่าสุด พูดแล้วเลือดแดงขึ้นหน้าเลยกลับมาตรงนี้ก่อนนี่ฮะ วันนี้มีบรรยากาศเชิญวิญญาณ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเด็กต้องมากำพร้าเพราะไอ้คนที่มันไม่มีสำนึกอะไรสักอย่างมันไล่ยิงคนอย่างบ้าคลั่งเนี่ยนะฮะอ่ะเล่าหน่อยสิ
วันนี้นะคะทางญาติได้มีการเชิญพระสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์นะคะจากวัดคอหงไปอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายทั้งสองคนคือนายสิทธิพงศ์กับคุณอรชรสองสามีภรรยาค่ะเนื่องจากว่าเหมือนญาติบอกว่ามีคนชาวบ้านแถวร้านได้ยินเสียงเหมือนทางด้านของผู้ตายคุณสิทธิพงศ์เหมือนเขย่าประตูหรือเปล่าวันนี้ก็เลยมีการเชิญพระสงฆ์ไปที่จะเชิญวิญญาณด้วยนะคะแล้วก็มีดอกบัวไปแล้วก็มีในส่วนของธูปเทียนไปดอกบัวเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนที่จะเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายทั้งสองไปอยู่วัดที่จังหวัดพัทลุงที่จัดงานศพก็คือที่วัดป่าบอนต่ำ
เชิญวิญญาณฮะ แป๊บหนึ่งนะ คุณผู้ชมเห็นการเชิญวิญญาณใช่ไหมเขาเขียนชื่อแล้วพันไว้กับก้านดอกบัว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ธูป มีภาพของสองพ่อแม่ใช่ไหมทีมงานขึ้นหน้าปกติของทั้งสองท่านขึ้นมาหน่อย คือกับความรักที่เขารักลูกอ่ะเขาไม่ควรจะมาตายเพราะไอ้อสคนนี้จริงๆคุณผู้ชมฮะแล้วเรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยแค่เด็กเสิร์ฟเก็บเบียร์เก็บเหล้า
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันโมโห
ค่ะ
แล้วมันก็กลับไปแล้วหยิบปืนจริงๆมันมีปืนตั้งแต่ในตอนมากินแล้ว
อืม
แล้วมันออกไปแล้วมันกลับมาคราวนี้มันยิงหมดเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับในระหว่างที่มีการเชิญวิญญาณวันนี้เนี่ย แม่ผมอยากให้ดูอันนี้จังเลยอ่ะ คือทีมงานเปิดกระดาษแผ่นนี้ คุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกร้านนี้ผมขอให้กำลังใจเจ๊ภาวนาผมเรียกแบบนี้ ขอภาพเจ๊ภาวนาตอนนั่งคุยกับไอ้ฆาตกรคนนี้หน่อยได้ไหมที่หน้าร้านตอนที่เจ๊ภาวนาเห็นว่ามันมีปืนและเจ๊ภาวนากำลังเกลี้ยกล่อมมันเนี่ยบอกให้มันวางปืนเนี่ยนะฮะต้องเห็นภาพเจ๊ภาวนาด้วยนะฮะที่นั่งคุยกันคุณผู้ชมฮะวันนี้พอเราไปที่ร้านในพิธีเชิญวิญญาณเนี่ยมันจะมีภาพนี่ฮะ คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าลูกเขาเนี่ยส่งกระดาษใบน้อยให้ช่อง8ดู ลองเปิดกระดาษใบน้อยนี้ให้ดูสักนิดหนึ่งและคุณผู้ชมดูชัดๆนะฮะ กระดาษใบน้อยที่ท่านเห็นนี้คือลายมือของเจ๊ภาวนาเจ๊ภาวนาเขียนด้วยตาเธอมองไม่เห็นเพราะเธอถูกยิงเข้าที่เบ้าตา
อืม ค่ะ อืม
โดยคำพูดที่เธอเขียนออกมาให้ลูกชายได้รับรู้ เธอเขียนไว้บอกว่าตาบอดสนิท ใช่ไหมครับเมย์
ใช่เหมือนกับว่าเขียนถามลูกชายว่าแม่ตาบอดสนิทเลยไหมแม่ตาบอดใช่ไหมแล้วก็ถามถึงน้องค่ะน้อง ทางด้านของลูกผู้หญิงอะค่ะที่จะต้องไปสอบบอกน้องเป็นยังไงบ้างสอบ4 วันเป็นห่วงน้อง แม่ต้องนอนโรงพยาบาลอีกหลายวันไหม ผ่อน้องดีๆบ่ต้องไปทำงานเนอะคือเหมือนกับบอกว่าดูแลน้องดีๆไม่ต้องไปทำงานนะ
โอ้ ตายแล้ว
อย่างนี้เป็นต้นค่ะที่มีการเขียนถามลูกชาย
คุณผู้ชมครับนี่คือลายมือของเจ๊ภาวนา
ค่ะ
ย้ำอีกรอบ เป็นผมผมก็ คงจะรู้สึกว่าถ้าเราตื่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
แล้วเจ๊ภาวนาคือคนที่เธอเสียสละไปคุยกับไอ้ฆาตกรรายนี้ เธอถามลูกชายว่าแม่ตาบอดสนิทเลยไหมเพราะเธอขอกระดาษเพื่อจะเขียนสื่อสารเพราะเธอยังพูดไม่ได้
ใช่ ค่ะ
และลายมือเธออาจจะเหมือนกับเป็นลายแบบยังเขียนหวัดๆเพราะว่าเธอยังบาดเจ็บหนักอยู่ น้องเป็นยังไงบ้างเธอถามถึงลูก
ค่ะลูก
กลัวว่าลูกจะไปสอบไม่ได้ แม่ต้องนอนโรงพยาบาลอีกหลายวันเลยใช่ไหม คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับลูกชายนะฮะน้องสุรยุทธ์อุดาธา น้องก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ในร้านนี้นอกจากเจ๊ภาวนาจะตกใจและตาเธอมองไม่เห็นแล้ว คุณหมอบอกยืนยันแล้วนะครับว่าแม่ผมตาจะไม่เห็นทั้งสองข้างแล้วจะกลายเป็นคนตาบอดสนิทเนื่องจากไอ้ฆาตกรรายนี้กระสุนยิงเข้าที่เบ้าตาขวามันทำลายระบบประสาทการมองเห็นทั้งหมด คุณหมอได้ถามคุณแม่ว่าคนไข้มองเห็นไหมแม่ได้ส่ายมือกับคุณหมอ เจ้าตัวบอกมันทำให้ผมเสียใจที่สุดเสาหลักของครอบครัวผมคือคุณแม่วันนี้แม่ผมตาบอดสนิทแล้วผมจะต้องเป็นเสาหลักในการเลี้ยงดูน้อง คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในร้านเนี่ยมีลูกเจ๊ภาวนาอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
แกรีบสั่งให้ลูกเข้าไปหลบแกก็เลยรับกระสุนไอ้บ้าคนนี้แหละฮะ ฆาตกรคืออส.แล้วพอเข้าใจว่าคนเจ็บมันต้องกระดุกกระดิกมันก็ตามมายิงซ้ำตามที่พนักงานบอกพนักงานแกล้งตายแต่เจ๊แกเจ็บแกเลยขยับตัวก็เลยโดนยิงซ้ำเมื่อวานนี้เสียงปืนกี่นัดนะเม
8 นัดค่ะ
8 นัดซ้อนเจ๊เนี่ยน่าจะโดน 3-4 นัดเลยคุณผู้ชมฮะ ลองฟังเสียงลูกชายดูหน่อยครับ
แม่ออกจากห้องผ่าตัดแล้วครับอยู่ที่ห้องพักฟื้น ICU ตอนนี้
ร่างกายเป็นยังไงบ้างหลังจากที่
แม่เสียการมองเห็นไปทั้งสองข้างครับคุณหมอได้บอกเมื่อตอนเช้านี้ ครับผมก็คือโอกาสที่จะมองเห็นนั้น น้อยไม่มีแล้วคือคุณหมอบอกว่าไม่มีเพราะว่าเข้าทางกระบอกตาโดยตรงคือผ่าตาไปเลย ครับผมก็คือทะลุเลยทั้งสองข้างเข้าทางฝั่งขวา แต่ว่าตอนนี้คุณหมอรักษาแผลสดที่ว่าตรงกระสุนมันเข้าก็คือเนื้อมันกระจุยหายไปเลยตรงส่วนนั้น
แล้วเราเป็นไงบ้างพอคุณแม่ต้องสูญเสียการมองเห็นไป
เอาจริงๆคือแม่คือเสาหลักของบ้าน ต้องเลี้ยงทั้งตาทั้งยาย ทุกคนคือคุณแม่ส่งเงินให้ตลอด แต่วันนี้แม่มองไม่เห็นแล้ว ผมต้องเลี้ยงน้องต้องหาเลี้ยง ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาเลี้ยงน้องได้รอดไหมทั้งแม่ทั้งน้อง
ทั้งยาย
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมัน เยอะมาก คนเลี้ยงคนคนหนึ่งใช่ ผมก็ต้องมาเป็นเสาหลักของครอบครัว
คุณผู้ชมครับขอให้น้องเข้มแข็งนะครับเพราะว่าพวกเราก็คงจะมีแต่คำพูดแบบนี้แต่มันอยู่ที่หัวใจน้องเห็นบอกร้านนี้ต้องปิดถาวรแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะน้องบอกว่าร้านนี้คงต้องปิดถาวรเหตุผลแรกก็คือคุณแม่ที่เป็นเสาหลักก็คือไม่สามารถที่จะมองเห็นแล้วแล้วที่สำคัญก็คงไม่มีลูกค้าคนไหนจะกล้าเข้ามาใช้บริการร้านที่มีคนตายถึง2ศพนะคะซึ่งตอนนี้พนักงานที่ร้านกว่า7คนก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานที่อื่นกันหมดค่ะ
นี่ฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับท่านว่าอส.มันจะรู้ตัวไหมว่ามันทำอะไรลงไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สำหรับผู้ต้องหารายนี้เพราะวันนี้ร้านปิด ลูกน้องแยกย้าย นี่ฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้เราได้คุยกับคุณบุญสมใช่ไหม
ค่ะ
คุณบุญสมเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในร้านข้าวต้ม คุณบุญสมวันนี้บอกว่าตัวเองไปนั่งกินอาหารกับเพื่อนๆ7คน และที่สำคัญก็คือ ตอนนั้นไม่มีสัญญาณบ่งบอกอะไรเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายจู่ๆคุณบุญสมบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเพื่อนหันไปที่หน้าโต๊ะมันจะมีภาพข้างในร้านเนี่ยเฉพาะโต๊ะกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมที่ไม่กลุ่มพ่อแม่ที่อยู่ด้านล่างแต่เป็นกลุ่มใหญ่ๆที่อยู่เหนือขึ้นไปตรงข้างบนน่ะที่คุณผู้ชมเห็นบอกว่าเบื้องต้นตอนนั้นเนี่ยนะฮะพอหันไปที่หน้าโต๊ะผู้ก่อเหตุมันพูดด้วยนะ
ใช่
มันจะมีภาพตอนมันจับปืนเรานึกว่ามันยิงอย่างเดียวนะฮะมันพูดด้วยว่ายิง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  ยิงยิงแล้วยิงแล้ว คนก่อเหตุพูด แล้วก็ที่สำคัญทุกคนก็เลยวิ่งหนีเขาบอกว่ายิ่งกว่าในหนังอีกนะฮะ คุณผู้ชมเห็นหัวแม่เท้าเขาใช่ไหมฮะเขาบอกที่ต้องพันแผลคือเขาลื่นล้มฮะแล้วโหนกแก้มเนี่ยไปฟาดกับถนน มันก็เลยหลบกระสุนได้ทันเขาบอกว่าตอนที่ตัวเองเดินกลับเข้าไปในร้านเห็นคนนอนจมกองเลือด3คนคือสามีภรรยาแม่เด็กแล้วก็ตัวเจ๊เจ้าของร้าน เขายังบอกเลยว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมมากๆแค่เรื่องเก็บแก้วเหล้า ทำไมคุณต้องฆ่าคนถึง2ศพ มีเสียงพี่บุญสมนะฮะคนที่ลื่นล้มตรงถนนแล้ววิ่งออกไปก่อนฮะ
ตรงไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีที่หัวแม่เท้าแล้วก็หัวเข่า
อืม
แล้วก็ข้อศอก
อืม
ที่หน้าแล้วก็ตรงนี้
อืม ไหล่
นะครับเพราะมันเอียงลง
ครับ
ตกใจแล้วก็วิ่งแล้วก็สะดุดล้ม
อ๋อตอนนั้นคิดว่าแบบว่าเราจะรอดไหมตอนนั้น
ตอนนั้นคิดว่า ผมก็บอกไม่ถูกนะผมพยายามหนีชีวิตคือหนีลูกกระสุนปืนก่อนไง
เออ
นะครับพยายาม หนีให้พ้นจากที่เกิดเหตุนั้นก่อน
อืม
นะครับไม่
ไปหนีไปหลบอยู่ตรงไหนครับ
ไปหลบมาผมล้มซะก่อนแล้วผมหนีมาข้างร้านเนี่ย
เออ
ผมวิ่งมาข้างร้าน
เออ
เพราะว่าเสียงปืนสงบแล้วก็เขารู้สึกเขาจะหนีไปนะคนยิงนั่นแหละผมถึงออกมาเอาแล้วเครื่องผม
อ๋อ
นะครับแต่ก็เห็นคนนอนตายอยู่
อืมอืม
แล้วก็คนนอนตายอยู่
ปกติเราก็ไปกินข้าวที่ร้านนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เคยไปครับ
ไม่เคยไปเหรอครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งนี้ครั้งแรกครับครั้งแรกเลยครับผมไม่เคยไป
เออเออ
เพื่อนชวนหลายครั้งแล้วผมก็ไม่เคยไปแต่คืนนี้ขัดใจ
คุณผู้ชมครับแล้วมันเหลือเชื่อไหมพี่คนเจ็บนี่ก็กินข้าวต้มครั้งแรกพ่อแม่กับลูก4ชีวิตก็ครั้งแรกอีกเหมือนกันฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็มาเจอทางด้านอัครพลล่าสุดครอบครัวอัครพลจะไม่คิดออกมาขอโทษสังคมบ้างเลยล่ะครับหรือเจ้านายไม่ให้ออกมาครับรู้ว่าขับรถให้เจ้านายคนใหญ่คนโตแต่เจ้านายควรให้ลูกน้องหรือออกมาติดต่อญาติคนตายบ้างเราตามไปที่บ้านของอัครพลปรากฏบ้านก็ยังปิดเงียบ
ใช่
ล็อกเหมือนเดิมฮะตั้งแต่เกิดเรื่องไหนเปิดภาพอัครพลขึ้นมาหน่อยสิฮะให้ดูหน้าเขาสักนิดหนึ่งอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
ค่ะ
คือถ้าเจ้านายเขาก็ดีเนี่ยนะฮะที่ให้เขาไปขับรถจะไปกราบขอโทษศพทั้งสองคนแทนลูกน้องหน่อยก็ดีว่าลูกน้องคุณทำไมพกปืนแล้วกร่างได้ขนาดนี้
ค่ะ
วันนี้ผู้บังคับบัญชาก็ตัดสายกันทิ้งหมดเลยนะฮะไม่รู้ว่ารออะไรกันอยู่ อย่างที่บอกเราพยายามจะตามจนกว่าจะเจอเจ้านายเขาจะพูด
ค่ะ
ปรากฏเราไปที่บ้านบ้านก็ปิด แต่คนในชุมชนเนี่ยวันนี้เปิดใจกับช่อง8บอกอัครพลที่คุณผู้ชมเห็นหน้าเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนดี
อืม
นี่ฮะคนที่มันฆ่า2ชีวิตจนลูกเขากำพร้าถามว่าดียังไงเขาเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว
ค่ะ
แล้วพฤติกรรมเนี่ยเราก็ถามพี่สวยคนข้างบ้านของฆาตกรเขาบอกว่าที่ผ่านมาอัครพลไม่เคยเห็นกินเหล้าแล้วก็ไม่เคยเห็นเมาไม้ด้วยขณะเดียวกันเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดนิสัยของฆาตกรเป็นคนน่ารักทำไมจิตใจคนคนนี้ถึงโหดเหี้ยมยิงคนตายขนาดนี้คุณสวยบอกอันนี้เขาก็ไม่เข้าใจแต่ขอยืนยันหน้าอย่างนี้แหละฮะขวามือเนี่ยแหละนะฮะเป็นคนน่ารักจริงๆรู้สึกเห็นข่าวแล้วตกใจมันเหมือนกับคนละคนเราก็เลยถามเขาขับรถให้ใคร ปรากฏว่าคุณสวยบอกเขาขับรถให้เจ้านายแต่ไม่ได้ตอบว่าเจ้านายคนไหนสำนักงานอส.เราก็ไปนะฮะทุกคนพร้อมใจกันปิดปากหมดเลยว่าเจ้านายเขาคือใคร
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดจะออกมาขอโทษหน่อยละครับเจ้านายครับฟังเสียงเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งนะฮะ
เขานิสัยดีนะ
หรอ
น่ารักแบบเขาก็พูดจาแบบก็มีสัมมาคารวะดีนะเพราะเขามันจะรุ่นน้องพี่ไง
อ๋อน่ารักนี่หมายถึงว่ายังไงอะ
คือเขาพูดดีเหมือนทุกคนที่คุยกับเขามันก็คือเขาพูดดีแล้วเขาก็พูดแบบมีสัมมาคารวะแบบว่า
อืม
เคารพนอบไหว้ดีนั่นแหละเขาก็เข้ามานั่งคุยอะไรอย่างนี้คือคล้ายๆว่า
เขา
อะไรอะมิตรสัมพันธ์เหรอหรืออะไรอย่างนั้นมนุษยสัมพันธ์ดี
อ๋อมนุษยสัมพันธ์ดี เขามีพฤติกรรมก้าวร้าวที่แสดงให้เราเห็น
ไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่
คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับขอแสดงความเสียใจกับ2ชีวิตล่าสุดวันนี้ถ้าคุณคิดว่าเขาน่ารักและถ้าผู้บังคับบัญชาดูช่อง8อยู่นะครับ อยากเห็นลูกของคนตายไหมครับวันนี้น้องช็อกไปหมดเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้ตอนที่ไปงานศพขอแสดงความเสียใจในเปิดภาพขึ้นมาเลยฮะไม่ต้องรอให้บอกครับทีมงานนี่ฮะ เห็นบอกว่าน้องวันนี้จุดธูปบอกกับพ่อแม่ใช่ไหมเป็นยังไงเม
ใช่ค่ะ น้องแชมป์เดินทางมาที่วัดป่าบอนนะคะที่จัดงานศพของคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดพัทลุงเดินทางมาจุดธูปไหว้ศพคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองด้วยค่ะ
คือวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าครอบครัวทั้งของคุณอรชรกับครอบครัวของคุณสิทธิพงษ์เนี่ยนะฮะ ทุกคนช็อกหมดเลยแล้วที่มันบีบหัวใจที่สุดคุณผู้ชมเขามีชีวิตกันเนี่ยสองพี่น้อง โดยเบื้องต้นเนี่ยน้องคนโตคือน้องแชมป์ถูกไหม
ค่ะใช่
แชมป์12อีกคนหนึ่งก็คือ
น้องเชียร์6 ขวบ
น้องเชียร์6ขวบ
ค่ะ
แยกกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะสองครอบครัวจะขอแบ่งเด็กเหมือนเอาไปดูแล
ใช่ค่ะ
พี่น้องบ้านก็ต้องแยกกันอีกเพราะไอ้อส.คนนี้ ผู้บังคับบัญชาดูข่าวอยู่ไหมครับ แม่ของคุณอรชร บอกกับช่อง8เลยนะฮะว่าเอาจริงๆตอนที่รู้ว่าอรชรถูกยิงตายเขายอมรับเนี่ยนะฮะว่าเขาตกใจมากและยิ่งไปกว่านั้นก็คือ กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่อรชรไปลูกเขยก็ไปด้วยวันนี้คุณแม่บอกกับเรานะครับที่ผู้ก่อเหตุสำนึกผิดเนี่ยนะฮะแล้วอ้างว่าจริงๆอยากจะกลับบ้านไปยิงตัวตายคุณแม่เชื่อว่าคือเรื่องโกหกฮะเพราะฆาตกรคนนี้ถ้าจะตายจริงๆมันควรตายตั้งแต่ในร้านแล้ว และภาพลูกหลานเขาอะน้องที่มาไหว้ศพแม่ก็คือน้องแชมป์กับน้องเชียร์ วันนี้คุณยายสำเริงบอกกับเราว่าเด็กสภาพจิตใจ เห็นบอกว่าตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่เด็กเองเนี่ยณขนาดนี้เห็นบอกว่าจะให้อยู่ด้วยกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะสะเทือนใจมากไปกว่านี้เพราะเขาเป็นพี่น้องกันลองฟังเสียงคุณยายเล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
ใช่
บอกว่า น้องถูกยิงแล้ว
อืม
ไม่รู้จะเป็นจะตายแต่แควนนั้นตายที่ก็นั่งคอยกันแล้วนั่งคิดกันว่า
ครับ
เย็นหมดแล้วเย็นหมดแล้วสั่นหมดแล้ว
อืมอืม
แต่ว่าตำใจเขาก็โทรไปแล้วเขาก็มารับไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ไปยังไม่ทันเลยเขาส่งข้าวแล้วเขาเก็บแล้วเมื่อคืนอาบน้ำนะก็พามาบอกว่าไปสบายนะไม่ต้องห่วงทางนี้ ลูกกันไม่ต้องห่วงแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ